Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับขึ้นอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ จำการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ได้ไหมฮะหลายท่านน่าจะเคยคุ้นๆกันดีอยู่นะฮะ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าเป็นเอ่อเป็นวิธีการที่ดีนะถ้าเกิดว่าเราทำแบบมี วินัยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ที่ต้องพูดเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ยเพราะว่าบริษัทเองช่วงนี้ก็น่าจะทำพวก เค พี ไอ โอ เค อาร์ หรืออะไร ของปีหน้าเนี่ยเอ่อน่าจะใกล้ๆเสร็จกันแล้วนะครับ เอ่อส่วนบุคคล ธรรมดาอย่างพวกเราหมายถึงว่าคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะค่อยๆคิดแล้วล่ะว่าเอ้ยเราจะทำอะไรดีนะครับแต่มันมีงานวิจัยหนึ่งที่ที่เขาทำที่มหาวิทยาลัย Skadron นะฮะบอกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ คนตั้งไว้เนี่ยก็คือ New Year's Resolution ไม่เคยสำเร็จ นะฮะไม่ไม่เคยสำเร็จที่ไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่ามีหลายสาเหตุอาจจะไม่มีประสิทธิภาพวิธีการตั้งเป้าหมายคือไม่มีประสิทธิภาพไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจน หรือว่าบางทีคลุมเครือไปก็มีนะฮะดังนั้นไอ้ SMART เนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยนะครับในในประเด็นนี้ได้นะครับ จริงๆการตั้งเป้าหมายแบบ SMART เนี่ยนะครับมันถูกคิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะก็คือ สี่สิบ กว่าปีละนะครับโดยคุณจอร์จ ที โดรันนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นไอ้สูตรนี้ก็ถูกปรับปรุงต่างๆนานานะครับจนกลายมาเป็น SMART แบบที่เรารู้จักในวันนี้นะฮะเรามาทวนหนึ่งทีว่า เป้าหมายแบบ SMART คืออะไรซึ่งมันก็คือตัวย่อห้าตัวนะครับตัวที่หนึ่ง S มาจาก specific หมายถึงสิ่งที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ข้อที่สอง M ตัวที่สองคือ M ใช่ไหมฮะ measurable นะครับสามารถวัดผลได้ สามคือ A attainable นะฮะสมเหตุสมผลอ้างอิงอยู่กับความเป็นจริงนะครับสี่ relevant นะครับก็คือสอดคล้องกับเป้าหมายในระยะยาวนะฮะห้าคือ time based นะครับหมายถึงมีกรอบเวลาที่แน่นอนอ่านะครับ อ่ะขออภัยนะครับวันนี้ แพ้อากาศเล็กน้อยนะฮะช่วงนี้พอมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยผมก็จะ นี่แหละมีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดแบบนี้นะฮะต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงมันอู้อี้นิดหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่ค่อยสำเร็จเนี่ยนะฮะเพราะหลายครั้งเนี่ยนะฮะ เอ่อเราไม่ค่อยได้คำนึงถึง human factor ก็คือปัจจัยด้านมนุษย์ นะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเพราะว่าพวกเราทุกคนเป็นมนุษย์ เวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยบางทีเราตั้งเป้าหมายแบบ แบบที่คิดว่าเราเหมือนหุ่นยนต์นะคือความรู้สึกตอนที่เราตั้งเป้าหมายเราคิดว่าเราจะรู้สึก แบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ทีนี้ เวลาเราตั้งเป้าหมายสมมุติเราบอกเอาเรื่องเอาเรื่องยอดฮิตของมนุษย์นี้ในการตั้งเอ่อ New Year's Resolution ก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักนะฮะ สมมุติบอกว่าเราอยากลดน้ำหนักสักสิบกิโลนะครับ เราจะต้องใช้เวลานานนะสิบกิโลเนี่ยนะครับหลายเดือนเลยแหละนะครับ ในช่วงเวลาหลายเดือนเนี้ยเราจะต้องต่อสู้กับความหิวของตัวเองนะฮะ ความเครียดจากเรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักนะฮะบางทีบางคนเครียดมีปัญหาทะเลาะกับแฟนบางคนเครียด จากงานบางคนนอนน้อย นะฮะ มันก็ทำให้รู้สึกอยากกินของอ้วนๆนะเวลานอนน้อยเนี่ยนะครับ ถ้าจิตใจเราไม่แข็งแรงพอเราก็จะพ่ายแพ้ต่ออาหารล่อตาล่อใจนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เราสามารถทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้เนี่ย เราควรจะต้องตั้งคำถามต่อไปนี้ก่อนกับตัวเองนะครับข้อที่หนึ่งคือเราต้องการพิชิตอะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่เราสามารถพิชิตเป้าหมายของเราได้นั้นเนี่ยเราต้องเห็นภาพที่ชัดเจนว่า เมื่อทำตามเป้าหมายเสร็จแล้วแล้วไงต่อ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป้าหมายของเราคือการลดน้ำหนักต้อนรับปีใหม่ นะเราจะต้องจินตนาการเสร็จว่าเราลดน้ำหนักแล้วมันยังไงต่ออ๋อ นึกออกละเราอยากใส่ชุดว่ายน้ำตอนเดือนเมษาจริงๆผมคิดว่า เป้าหมายการลดน้ำหนักตอนต้นปีนี้ดีนะเพราะว่าสี่เดือนเนี่ยนะฮะก่อนถึงเมษาเนี่ย มันเมษาช่วงซัมเมอร์เราไปทะเลกันใช่ไหม เออเวลามันพอดีเลยนะฮะ คือสี่เดือนมันต้องเริ่มเห็นผลละนะครับอยากภาคภูมิใจอยากมีรูปสวยๆโอเคนี่ก็ถือว่าเป็น เอ่อ why หรือว่าทำไมที่ชัดเจนนะฮะ พอเราตอบว่าทำไมเนี่ยเราก็จะมี ความเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะกับเป้าหมายมากขึ้น นะครับ มันอาจจะอ่ะไอ้เรื่องเมษาก็เรื่องนึงละอ่ะอยากจะไปถ่ายรูปที่ทะเลนะครับ แต่มันอาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเช่นเราอยากหุ่นดีเพราะว่าสุขภาพจะได้ดีไปด้วยนะครับเราอยากลดน้ำหนักเพราะจะมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะ ส่วน ตัวอย่าง ที่อาจหรือหรือมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้ฟังดูเซ็กซี่มากเช่นหมอหมอสั่ง <laughs> หมอสั่งเนี่ยตอนคนบอกว่าเฮ้ย อาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีเพราะว่าเป็นเหตุผลของหมอไม่ใช่เป็นเหตุผลของเราแต่ถ้าเรามองลึกไปถึงคำว่าหมอสั่งเนี่ย เพราะหมอเขาไม่อยากให้เราตาย ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ดีได้นะครับการเขียนเป้าหมายในรูปแบบนี้เนี่ยนะฮะควรจะเขียนให้ชัดๆไปเลยนะครับว่ายังไงนะฮะและมี milestone ด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาสิบกิโลแค่ภายในหกเดือนสมมตินะ ควรจะมีเลยว่าเดือนหนึ่งจะลดสักกี่กิโลโดยธรรมชาติของการลดน้ำหนักเดือนแรกๆจะลดได้เยอะเดือนหลังๆจะลดได้น้อยนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติเราก็อาจจะตั้งเป้าหมายให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติอันนี้ก็ได้นะครับ อันต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะตั้งพิชิตเป้าหมายนี้จะทำยังไงนะฮะก็ต้อง list มาก่อนเลยนะครับเช่นอาหาร สำคัญที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การลดน้ำหนักคืออาหารนะครับ อาหารจะต้องกินอะไรได้บ้างกินอะไรไม่ได้บ้างนะครับบางคนที่อาจจะไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เยอะเนี่ยก็ควรจะต้องไปหาข้อมูลก่อนนะว่าเอ๊ะ เอ่อ อะไรเป็นอาหารที่ควรกินหรือไม่ควรกินบางทีเราอาจจะคิดว่าอันนี้กินได้ดีไม่อ้วนแต่จริงๆอาจจะอ้วนก็ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นพอเรา เอาทั้งหมดนี้มาแล้วเนี่ยแล้วเรามาใส่เป้าหมายแบบ SMART เนี่ยนะฮะมันก็จะออกมาเป็นอะไรประมาณนี้นะครับเช่น เป้าหมายจะออกกำลังกายอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีต่อวัน สาม วันต่อสัปดาห์ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเพื่อจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับตัวอย่างการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ก็คือ หนึ่ง specific เขียนไปเลยจะออกกำลังกายแบบ cardio ยี่สิบ วันสัปดาห์ละสามวัน นะครับสอง measurable จะวัดผลโดยใช้อุปกรณ์จับความความเคลื่อนไหวเช่น fitness tracker นาฬิกาอะไรก็ว่ากันไป เพื่อจะได้รู้แล้วว่าออกกำลังกายครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว สาม attainable จัดเวลาไปเลยนะฮะจันทร์พุธศุกร์เป็นวันออกกำลังกายโดยออกกำลังกายวันละยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็น priority ของวันนั้นไปเลย ครับ ข้อสี่ relevant นะครับอ่า การออกกำลังกายแบบ cardio ยี่สิบ นาที สาม วันต่อสัปดาห์ จะช่วยให้เปลี่ยนไปเป็นการออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที ได้ง่ายขึ้น เอช ไอ ไอ ที ก็คือ High Intensity Interval Training ใช่ไหมก็คือแบบหนักสลับเบาแต่จริงๆคือหนักแหละนะฮะ ซึ่งระยะยาวแล้วเนี่ย เอช ไอ ไอ ที เนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดี ถ้าเราร่างกายเราแข็งแรงพอ เพราะว่า หนึ่ง ใช้เวลาสั้น สอง ผลดีผลเยอะนะฮะได้ผลเยอะนะครับ ข้อสุดท้ายคือ time bound จะออกกำลังกาย ยี่สิบ นาทีต่อวัน สัปดาห์ละ สาม วันไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งสมัยนี้เนื่องจากทุกอย่างมีแอปพลิเคชันหมด เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถดูได้ง่ายมาก คุณก็คุณก็เพียงแค่ขออภัยนะครับคุณก็เพียงแค่ไปดูว่า เออ มัน มัน มันครบหรือยังนะครับ สองนะฮะ สมมุติว่าเราจะเอาเก็บเงินแล้วกัน เก็บเงินก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำยากไม่แพ้การออกกำลังกายเนาะนะฮะ เป้าหมายนะครับคือจะเก็บเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกๆเดือนให้ได้เพื่อเอาไปลงทุนในกองทุนระยะสั้นนะครับ จะได้มีเงินซื้อของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง วิธีการตั้งเป้าหมายแบบ SMART นะครับ S specific ก็คือปีหน้าจะเก็บเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนไว้ เป็นเงินประมาณสัก สามถึงห้าพัน บาทต่อเดือนนะ สอง measurable นะครับตั้งให้ธนาคารหักไปเลยนะฮะไม่ต้องมาเห็นกันทั้งนั้นนะเข้ากองทุนไปเลยนะครับสาม attainable ภายใน หก เดือนที่เหลือก่อนสิ้นปีเนี่ยน่าจะสะสมเงินได้ประมาณสัก สองหมื่น ละนะฮะ ด้วยการออมเงินแบบที่เราบอก สี่ relevant นะฮะสะสมให้ได้เนี่ย หมื่นแปดพัน สองหมื่น เนี่ยนะฮะด้วยการออมเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน ซึ่งจะนำเงินไปลงทุนในกองทุนให้เพิ่มพูนด้วยนะครับอนาคตก็จะได้มีเงินตามเป้าหมายไว้นะครับ time bound สุดท้ายก็คือจะเก็บเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน แล้วก็นำไปลงทุนในกองทุนระยะยันระยะสั้นจนกระทั่งถึงสิ้นปีนะครับ อ้าวบางคนบอกว่าอยากอ่านหนังสือคล้ายๆกันเนี่ยฮะ specific อ่านหนังสือเดือนละเล่มนะฮะ โดยนะครับจะอ่านไปถึงสิ้นปี เริ่มต้นจากไอกองดองที่กองที่บ้านก่อนเลยนะครับสอง measurable จะอ่านหนังสือให้จบภายใน สิบห้า วันแรกของแต่ละเดือน นะครับโดยใช้เวลาในการอ่าน สามสิบ นาทีต่อวัน นะฮะ สาม attainable ปรับเวลาการอ่านหนังสือในตอนเช้าหรือก่อนนอนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้กระทบกับกิจวัตรอื่นนะครับ สี่ relevant นะฮะการอ่านหนังสือทุกวันจะช่วยให้สงบจิตสงบใจได้ อีกทั้งช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆด้วยนะครับ ข้อ ห้า time bound ก็คือว่าจะอ่านหนังสือให้จบเดือนละเล่ม ทุกๆวันแรก สิบห้า วันแรกของเดือนนะฮะโดยใช้ เเวลาในการอ่าน สามสิบ นาทีต่อวันจนกว่าจะอ่านหนังสือที่ซื้อมาทั้งหมดนะฮะการตั้งเป้าหมายแบบ SMART จริงๆก็ไปเขียนให้มันจริงๆผมที่ผมเขียนนี้อาจจะฟังดูไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่แต่ว่าลองไปเขียนให้มันเซ็กซี่กว่านี้ก็ได้นะฮะคุณจะได้อยากทำมากขึ้นนะครับ เอ่อผมคิดว่าการการตั้งเป้าหมายช่วงต้นปีเนี่ยดีนะคือมันเป็น คือจริงๆมันตั้งเป้าหมายเมื่อไหร่ก็ได้แหละเพียงแต่ว่าต้นปีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเพื่อนเยอะฮะเออคุณมีเพื่อนเยอะแล้วคุณก็จะมีแบบ มีกำลังใจอ่ะเหมือนมีคนทำไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีใครอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย ก็หวังว่านะครับเป้าหมาย New Year Resolution ของปีนี้ของทุกท่านเนี่ย จะประสบความสำเร็จ ได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.